แสงธรรมชาติมาก นี่ดีเวอร์เรากำลังรอถ่ายรูปข้างนอกกันอยู่ 안녕ค่ะทุกคนวันนี้บีมจะไปคาเฟ่กันค่ะแถวอุดมสุข แล้วก็จะไปเจอเพื่อนๆนะคะ เป็นฉบับที่ฮิวใจตัวเองกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกตัวเองไม่แบบ productive เลย ก็คิดว่าจะไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็ไปเมาท์มอยไปกินข้าวไปกินขนมกันค่ะ จริงๆ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่เราได้น้อง DJI Pocket สาม มานะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะใช้เจ้าน้องตัวนี้นะคะ ไปเที่ยวกับเราวันนี้เป็น One Day Walk with me with DJI Pocket สาม กันนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างเมื่อใช้ระหว่างวันนะคะ จะแบตหมดมากไหม น้อยแค่ไหนหรือภาพชัดไหม วันนี้บีมก็เลยจะพาทุกคนแบบเผื่อตอนนี้ใครกำลังจะตัดสินใจซื้อเจ้าน้องตัวนี้นะคะ ว่าจะดีไหม หรือข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวบีมจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ วันนี้นะคะ แต่งหน้าเป็นแบบโทนชมพู แล้วก็ปัดแก้มด้วยน้องลากาชนะคะ แล้วก็ลิปของ ทรี ซี อี คือแสงสว่างแบบตอนนี้คือแสงจากหน้าต่างตรงนี้นะคะ คือแบบว่า สีนวลมากแบบแบบ อันนี้คือไม่ได้ปรับอะไรเลย คือเป็นแบบ auto ที่ได้เครื่องมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ คือจริงๆอ่ะเราได้น้องเครื่องนี้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ใช้น้องนะคะ วันนี้ก็เลยจะไปคาเฟ่ก็เลยว่าจะใช้เจ้าน้องตัวนี้ไปด้วยกันค่ะ แดด แดดแรงค่ะ อุ้ยแสงสวยอะ อันนี้คือแสงข้างในนะคะ ก็ สว่างอยู่นะ จาก เห็นในนี้ แสงสว่างเวอร์ แต่คือข้างในก็สลัวสลัว ส่วนอันนี้นะคะ บีมใช้เป็น Face Auto Detect ค่ะ เพื่อที่จะให้จับที่หน้าเรา เราขยับไปไหน น้องก็จะตามแบบนี้เลย นี่ดีเวอร์ เจ๋งเวอร์ ถ่ายวิดีโอก็สวยอยู่นะ เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ แต่ว่าข้างบนเหมือนไม่มีจัดนิทรรศการ อุ้ยแสงดีมาก ออฟฟิศนะคะ เป็นเสื้อแขนกุดนะคะ เป็นโบแบบนี้ แล้วก็ใส่กระโปรง กระเป๋าแลลี่ กระเป๋าโปกนะคะ เย้ แสงดีมาก ผิวแบบเนียนเวอร์ เอ้ย ตรงนี้คือ เดี๋ยวจะเราจะให้มาดู ผิวเนียนปะ ข้างบนชั้นสองนะคะ ก็จะมีโต๊ะตรงนี้นะคะ แล้วเป็นที่โล่งๆ แต่ตอนแรกที่เราเห็นคือมันจะเป็นเหมือนนิทรรศการ แต่ว่าตอนนี้เหมือนไม่มีจัดแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา What in my bag กันค่ะ ซึ่งกระเป๋าเราเป็นคู่กันแลลี่
ซื้อ ซื้อพร้อมกันด้วย
ใช่ แล้วไปกดมาคือแบบกว่าจะได้ นานเวอร์ เราไปซื้อแบบกดคนอื่นต่อ
แต่ว่าโดนบวกมาไม่แพงนะแบบ
ใช่แล้วโดนบวกสามร้อย
ใจดี
มาอย่างแรกกระเป๋าเครื่องสำอาง
คือ
อันนี้ได้จากเพื่อนเพื่อนให้ไปเชียงใหม่มา
คือไม่อยากโชว์เลยเพราะว่ามันโสโครกมาก
เออกระเป๋ารกอ่ะอ่ะนี่ถึงเครื่องสำอาง อืม มา ลิป favorite ลิปคืออันไหน
คือ ลิปนี้
ไม่คือหนึ่งสองสามสี่ห้า
แกเราก็ทำไมพกเยอะจังอะ
คือคนเราต้องมีลิปเยอะขนาดนี้นะ
เอามาสองอันแล้วก็มี ไม่อยากให้ดูเลยว่าอันนี้น่าเกลียดมาก
อะไรอ่ะ
แป้งพับ
อันแรกอันนี้เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ที่เราใช้ แล้วก็เป็น ทรี ซี อี นะคะ อ่า แล้วนี้ก็ ทรี ซี อี เหมือนกัน เยอะเกิน
กำลัง กำลังงงว่าอันนี้ของอะไรวะ
แล้วนี้ก็ Romance นี่ อันนี้คือลากะ เอาไปของไม้
คือ Maybelline แล้วก็ โฟร์ ยู ทู แต่ว่าอันเนี้ยของอะไรอะ
กาล่า
น่ารักไหม
นี่ไง
มันลอกไปแล้วอะ
นี่ไงกาล่า
ไปดู TikTok มาแล้วก็ซื้อตาม
ใช่ เวลาดูแบบในไลฟ์แล้วได้ส่วนลดอะโค้ดเยอะมาก
ใช่แต่ว่าเราชอบตัวนี้มากนะ
อืม
แบบว่าทา
ไหนทาให้ดูสิ
แต่ว่าเราไม่ค่อยทาด้านนี้นะเราทาด้านเนี้ย
อ๋อ เป็นแบบกอล์ฟป่ะ
อืมใช่ใช่
อ่า
แต่ว่าที่เราชอบที่สุดเลยคือตัวนี้
อืม เป็นแบบนีมๆใช่
ใช่เบอร์
ที่มันเป็นแบบ
พยายามทำเหมือน TikTok
จูบไม่หลุดปะ
พยายามมาทำเหมือน beauty blogger
เออ มันมันมันได้โฟกัส นี่ไง นี่ไงมันเบลอ
พยายามท
เฮ้ย นี่ไงเรามาพูดถึง Product Showcase กันดีกว่า ก็คือเมื่อถ้าเรามีวัตถุอันนึงแล้วเราเอาเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะโฟกัสแบบนี้เลย
ำใช่เหรอ
หน้าชัดหลังเบลอ นี่ อ่า ลองสิ
อืมพยายามมากแบบมี
ไม่ ไม่ต้องเอามือก็ได้
นั่นหรอ
อ่ะ เอาไว้แค่นี้ นี่ไงหน้าชัดหลังเบลอ
ไม่สีมันอยู่ฝั่ง อ๋อสีมันอยู่ฝั่งนี้
อืม
อ๋อถูกแล้ว
เบอร์อะไรก็ไม่รู้ เบอร์สิบอ่ะ
เบอร์สิบลิปปี้
อ่า ต่อมาเยี่ยมของแป้งอันนี้ แป้งตลับม่วงของ Q Paste นะคะ เป็นที่หนึ่งในดวงใจเรามากๆ เราใช้เบอร์ เอ็น สอง อืม โอเค
เราใช้นี่
ของอะไรชีเหรอ
อืมเบอร์ศูนย์สอง
อืม
เราก็ซื้อตามใน
อ๋อ
TikTok เหมือนกันเพราะว่า ถ้า TikTok สุด
แล้วก็ที่ปัดแก้มแคนเมกนะคะ เบอร์สิบสอง
ๆแกเราไม่พกอะไรแล้วเพราะว่าเราปัดไปก่อนเราให้มันอ่อนเองตอนนอกบ้าน
ตอนนี้แก้มเบาแล้วขอฟัง
ไม่เติมอ่ะ
เปรี้ยวมาก อุ้ยน่ารักนะ โอเคแต่แล้วขาดไปไม่ได้เลยคือโทรศัพท์นะคะนี่อันนี้เราเป็นรุ่น สิบสาม Pro นะคะของเพื่อนคือถอยมาใหม่ อวดสิอวด
ห้าโป
สิบห้า Pro Max นะคะ
ไม่รู้จะอวดอะไร
ลูกแมว
อวดหน้าจอได้ไหม
น้องแมว แมวภูผาน่ารักมาก
อวดแมวฉันละกัน
นี่ แมวอ้วนนะคะ
ไหน
เออ power bank นี่
สีชมพู
เออเอ้ยจริงๆเรามีอันนี้เป็นสีขาว
ทาสแมวปะนี่
อันนี้คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นแบบ MagSafe นี่ ลืมลืมบอกว่า
ใช้อะไรก็พัง
มีติดข้างหลังแบบนี้ได้ อ่า
อันนี้
นี่น่ารักก็คือเขาติดมาให้เหรอ
ไม่ติดเองแล้วก็ได้สติกเกอร์มาจากแป้งพับ
อืม ต่อมาเป็น airpods สองนะคะหรือ airpods หนึ่งวะ
อ้าวซื้อเองนะ
เคส <laughs> อันนี้เป็นเคสที่มาได้จาก Shopee คือถูกมากน่ารักเวอร์
ส่วนนี้สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเรา
โอ้โห น้องเขียว อ๋อมีกระเป๋าตังค์นะคะอีกอันสุดท้าย แต่ข้างในก็ไม่ค่อยจะมีตังค์
ส่วนนี้ กระเป๋าตังค์
อุ้ยยี่ห้อเดียวกัน โห
ไม่รู้เลยเหรอว่าชอบสีชมพู ยังไม่หมด
หมดแล้วอ่ะ
กุญแจรถ
อ่าเฮ้ยกุญแจรถเหมือนกันนะคะสีดำค่ะ
เอ้า หมดทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็มีอะไร
มีหมดแล้วอ่ะ มองไม่มีค่ะมีนี้ติดอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม เก็บของเข้า
เพื่อนบอกว่า เอ่อฮิวใจแต่ว่า
ไม่คือช่วงนี้เราแบบรู้สึกแบบ
เรา
hurt นิดนึง
ก็พยายามทำทรงผมที่กระปุกด้วยแต่ว่า มันยากเกินไป
กลายเป็นทรงผมทรงนี้อุ้ยแต่น่ารักนะ น่ารักน่ารัก แต่นี้ก็คือชอบปล่อยผมอย่างเดียว
อืม